สุดสัปดาห์ภายใต้ AMARIN Media & EVENT ในเครืออมรินทร์กรุ๊ปจัดงานมอบรางวัลสุดสัปดาห์ Beauty Award สองพันยี่สิบสาม ต่อเนื่องเป็นปีที่ เก้า เพื่อมอบรางวัลให้แก่ Beauty Item บริการความงามและคลินิกความงามที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสาม ภายใต้คอนเซปต์ Love Yourself สะท้อนถึงการรักและดูแลตัวเองในทุกรูปแบบของกลุ่มคนยุคใหม่ทุกเพศทุกวัย โดยงานนี้มอบรางวัลให้แก่ สิบ หมวดความงามรวม แปดสิบเอ็ด รางวัล โดยมีคณะกรรมการกูรูบิวตี้ร่วมตัดสินนำโดยคุณณิชารี หวานชะเอม Beauty Editor แห่งสุดสัปดาห์ ร่วมด้วยเมคอัพอาร์ติสต์ชื่อดังน้องฉัตร ฉัตรชัย นักแสดงชื่อดังที่ผันตัวมาเป็นบิวตี้อินฟลูเอนเซอร์ กบพิมลรัตน์ และสองนักแสดงหนุ่มสุดฮอต มอส ภานุวัฒน์ และแบงค์มนดบ พร้อมด้วยคนดังที่ให้เกียรติร่วมงาน อาทิเจนนี่เทียนโพสุวรรณ ตุ้ยตุ๋ยพุทธชาติ หม่อมหลวงขวัญทิพย์เทวกุล พักยูชอน ศิลปินชาวเกาหลี ซึ่งงานนี้เรียกว่าได้รับความสนใจและประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยของทางสุดสัปดาห์เองเนี่ยเรามีความตั้งใจที่อยากจะเอ่อสานต่อแล้วก็ต่อยอดใน part ของวงการของ beauty นะคะเราก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับ Product ทุกๆ Product เลยค่ะที่เขามีความตั้งใจในการพัฒนาสูตรต่างๆแล้วก็ในช่วงหลายปีหลังมาเนี้ยเราก็เห็นตลอดเนาะว่า Product น้องใหม่ที่เติบโตในช้อปปิ้งออนไลน์เยอะมากๆอะค่ะเราก็เลยอยากที่จะช่วยสานต่อแล้วก็ทำกิจกรรมอันนี้ต่อไปเรื่อยๆในทุกๆปีค่ะ
เอ่อสำหรับปีนี้ค่ะเราก็จะได้มีการเอ่อเพิ่ม cat ใหม่ๆเข้ามามากขึ้นนะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่าอยากจะปรับให้สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของคนยุคนี้ที่ดูแลตัวเองแบบครบทุกด้านมากขึ้นทั้งในส่วนของผลิตภัณฑ์ในส่วนของคลินิกความงามหลังช่วงหลังๆก็แบบเริ่มมี beauty salon มี spa and wellness ที่แบบเป็นกระแสมากขึ้นเราก็เพิ่มในส่วนนี้มาค่ะนอกจากนี้ก็จะมีรางวัลเกี่ยวกับ Product for Men ค่ะซึ่งเป็นแบบเออผู้ชายสมัยนี้ก็ดูแลตัวเองกันมากขึ้นนะคะ
อืม
แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีแบบเอ่อ cat เอ่อมีสปาเนาะ spa and wellness
มี Spa and Wellness มี Fitness and Fitness and Health ด้วย
อาใช่ Fitness and Health Center สำหรับคนที่แบบดูแลตัวเองจากภายในค่ะ
ใช่ไหมคะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะเราอยากให้ทั้งภายในออกมาดีและภายนอกก็ออกมาดีด้วยใช่ไหมคะเมื่อเจอเอ่อผลิตภัณฑ์ที่ดีเข้าไปอีกเนี่ยก็จะเป็นการเสริมทำให้เราดูดูเยาว์วัยมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ค่ะจริงๆดีมากปีนี้ถือว่าแบบคับคั่งมากเลยค่ะดีกว่าปีที่แล้วด้วยเนาะ
เยอะ ค่ะก็แบบ
ใช่ค่ะค่อนข้างเยอะมากแล้วมีตั้งแปดสิบเอ็ดรางวัลด้วย
ค่ะก็อย่างที่น้องๆบอกว่าเปิดกล่องมาก็ค่อนข้างแบบมีผลิตภัณฑ์ที่เยอะสำหรับ
ค่ะ
test แต่ว่าเราส่งล่วงหน้ากันเป็นเดือนค่ะก็เลยทำทันยากเหมือนกันค่ะเพราะว่าแบบสองกล่องใหญ่ๆเนาะก็แบบเออทุกคนแล้วทุกชิ้นก็ตั้งใจกันแบบทำมากว่ากว่าบริษัทหนึ่งจะออกผลิตภัณฑ์อะไรออกมาเขาก็ต้องผ่านการแบบคิดค้นวิจัยเพราะฉะนั้นทุก
ค่ะ
product ก็คือแบบดีหมดทำให้แบบคัดเลือกแล้วก็ตัดสินค่อนข้างแบบยากเหมือนกันค่ะ
ค่ะเราก็อยากให้เอ่อแบรนด์ต่างๆก็คือใส่ใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะเพราะว่าช่วงหลังๆมานี้บางทีก็เสิ่งแวดล้อมหรืออะไรต่างๆก็ค่อนข้างค่อนข้างแบบอากงอากาศอะไรก็จะเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะยังไงก็อยากจะให้ช่วย ดูแลในส่วนของเรื่อง Product แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ดีๆอยู่แล้วอะค่ะก็พัฒนาสูตรออกมาดีๆตลอดไปได้เลยค่ะทางฝั่งเราสุดสัปดาห์เองก็ยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะผลักดันใน part ของ Beauty ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ประกอบการทุกท่านรวมทั้งในส่วนของ Product เอ่อ Beauty Clinic สปาซาลอนทุกคนนะคะในการแบบผลิตสินค้าแล้วก็บริการดีๆออกมาเป็นทางเลือกให้ผู้บริโภคค่ะ
ก็จริงๆแล้วเราคือน้องใหม่ในในสาขาอินฟลูเอนเซอร์เนาะเออ beauty blogger อะไรประมาณเนี้ยเพิ่งมาเป็นเหมือนกับว่าเป็นหน้าใหม่เป็นน้องใหม่ในวัยสี่สิบก็จริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณทางสุดสัปดาห์นะคะที่ที่ให้โอกาสให้ไว้ใจเราให้เราเป็นส่วนหนึ่งในคณะกรรมการนะคะได้ตัดสิน Product หลายๆตัวที่มีคุณภาพโอ้เดี๋ยวนี้อะไรก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วนะคะเรามีตัวเลือกที่เยอะขึ้นแล้วก็ผลิตภัณฑ์แต่ละตัวเนี่ย ingredient นี่คือแบบว่าเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็จริงๆแล้วคนไทยสมัยเนี้ยยุคนี้โชคดีเพราะว่าเราได้มีตัวเลือกหลายๆอย่างที่เหมาะสมกับสภาพผิวของเราแล้วก็มีทางเลือกให้เราเลือกเยอะอะค่ะอืมแล้วก็ถามว่าตัวเองสนุกไหมที่ได้ได้ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้เลือกได้คัดเลือกเนี่ยสนุกมากเพราะว่าโดยนิสัยเนี่ยเป็นคนชอบทดลองอะไรใหม่ๆอยู่แล้ว
จริงๆก็เป็นปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่ได้เป็นคณะกรรมการนะครับของงานสุดสัปดาห์ Beauty Award สองพันยี่สิบสาม นะครับซึ่งก็โอ้โหตอนที่ได้กล่องมาเนาะในการ test Product อะแต่ละอันคือแบบเราว้าวมากแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยตอนเนี้ยในธุรกิจวงการเครื่องสำอางหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเอ่อ hair body ต่างๆเนี่ยคือแบบไปไกลมากทั้ง innovation ทั้งแบบเทคโนโลยีที่มีการพัฒนาอยู่ตลอด แต่คราวเนี้ยเมื่อกี้เนี้ยตอนที่สัมภาษณ์เนาะอย่างที่แบบน้องแบงค์เนาะบอกว่าเฮ้ยมันอยู่ที่ว่าผลิตภัณฑ์ที่ดีอ่ะคือมันต้องแบบเหมาะกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีเรา test มันก็จะมีที่เราแบบชอบบ้างไม่ชอบบ้างก็ไม่ใช่แค่ตัวน้องฉัตรคนเดียว
อืม
น้องฉัตรก็จะมีทีมด้วยทีมน้องฉัตรด้วยที่ช่วยกันในการคัดเลือก Product ซึ่งดังนั้นเนี่ยในงานวันนี้ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ได้รับรางวัลอ่ะนั่นคือการการันตีจากคนหมู่มากที่โหวตว่าเฮ้ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพแล้วเหมาะกับการได้รับรางวัลในปีนี้ครับ
อืม อืม
หนึ่งเลยคือเราถ้าเกิดเราดูจากผลิตภัณฑ์เอ่อเขาเรียกว่าตัว packaging ก่อนเนาะอันดับแรกเพราะว่าเวลาเรามองเราก็ต้องมองจากด้านนอกก่อน
อืม อืม
เสร็จปุ๊บพอเราเปิดมาเราก็จะมีการ test ในเรื่องของเนื้อ Product
อืม
กลิ่นแล้วนอกจากที่เราแบบว่า test แล้วบนผิวเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าเฮ้ยเราทิ้งไว้เนี่ยมันมีอะไรที่แบบเปลี่ยนแปลงไหมเช่นในเรื่องของอย่างบางอันอย่างเงี้ยเป็นเรื่องของรองพื้น
อืม อืม
บางทีเราเปิด test มาปุ๊บสีปาดไปตอนแรกสวยพอผ่านไปเจออากาศนู่นนี่โน่นมีการ
อืม
drop เราก็อาจจะมีคะแนนแบบอาจจะเอ๊ะติดลบนิดหน่อยแต่ถ้าเกิดบางตัวอย่างเงี้ยพอทาไปแล้วเฮ้ยทำไมอยู่ระหว่างวันมันมีความผ่องมันมีความแบบหน้า
อืม อืม
bright อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบอันเนี้ยก็ให้เพิ่มมากหน่อยแต่ว่าพอมันเป็นคะแนนกับทีมที่เขาเรียกว่าทีมน้องฉัตรส่วนมากเนี่ยมันไม่ใช่แค่เฉพาะแบบว่า สิบยี่สิบ คนนะมันคือ ห้าสิบ คนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่า
อืม
ในการที่เราคัดเลือกแล้วความชอบมากที่สุดเนี่ยมันก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยตัวเนี้ยด้วยนวัตกรรมใหม่ด้วยบางทีเนี่ยแต่แป้งสมัยก่อนหรือรองพื้นสมัยก่อนเราจะรู้สึกว่ามันหนักหน้ามันทาแล้วรู้สึกเหมือนปูนโบกแต่สมัยนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำยังไงอ่ะด้วยเทคโนโลยีที่แบบพออยู่แล้วมันรู้สึกเป็นผิวมันกลืนอะไรอย่างเงี้ยโอ้
อืม อืม สมัยก่อนแปลว่าเป็นคนสมัยก่อน
<laughs> เคยเคยเคยเรียนสมัยแบบว่าแต่ก่อนเรียนแต่งหน้าแบบพันห้าร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ย
เขาว่ามาร์กแบบหนาๆของ
เอ่ออะไรแบบว่ามันก็จะแบบว่าเหมือนเหมือนแบบเราก็จะมีแบบ product ต่างๆ ที่แบบตามท้องตลาดที่เราได้ลองใช้ พอมาสมัยใหม่เนี้ยเราเลยรู้ว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วมันเปลี่ยนแปลงไปมากเลยบางอันอย่างเงี้ยเหมือนใส่ฟิลเตอร์เลย คือทาไปบนหน้าไม่ต้องเข้าแอปเลยก็คือสวยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยอันนี้เราติ๊กเราชอบอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบำรุงบางอันคือแบบสมัยก่อนเราอาจจะต้องทาเนาะแล้วก็เออเขาเรียกว่าเดือนหนึ่งเห็นผล
อืม อืมจริง อืม อืม
เดี๋ยวนี้พอทาไปคืนหนึ่งเห็นผลอย่างเงี้ยเออหรือแบบอ่ะเห็นผลเลยใช่
อืม เห็นผลเลย ใช่ ingredient
เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันสนุกกับการคัดเลือกรวมถึงแบบบางอันคลินิกที่เราแบบว่ามันมีแบบทั้งตัวเครื่องที่แบบว่าโหเดี๋ยวนี้เขา up level แบบยิ่งกว่าผลิตภัณฑ์แบบโทรศัพท์อีกอะนึกออกไหมมีการ up แบบเวอร์ชันนู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราสนุกกับการที่ได้เป็นคณะกรรมการในการคัดเลือก
อืม อืม อืม
คือผมเองอะรู้สึกสนุกมาก เพราะว่าผมไม่รู้ไม่เคยรู้ว่าหน้าของเราอะสามารถแบบเขาเรียกว่ามีมิติหรือว่ามีรูปแบบใหม่ ๆ ได้ ถ้าเราแบบเริ่มจากการดูแลผิวใช่ไหมครับ อย่างเช่นแบบ ผมไม่รู้ว่าถ้าสมมติว่าวันนี้ผมกินน้ำน้อย แล้วการแบบทา moisture surge อย่างเงี้ยมันจะทำให้หน้าเรามีเงาได้คือไม่รู้ แล้วพอเรารู้อะเราสนุกกับการทดลองมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าแบบผลิตภัณฑ์ที่ที่เขาส่งมาให้อะอยากจะบอกว่าแบบต้องขอบคุณทางสุดสัปดาห์ด้วยที่แบบ งานนี้มันมันไม่ใช่มีแค่แบรนด์นอกอย่างเดียวมีแบรนด์ไทย แล้วก็มีแบรนด์ที่เปิดใหม่ด้วย เหมือนก็คือคัดเลือกแบรนด์ที่แบบดีมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็มาคัดเลือกอีก แต่ว่าขอสารภาพอย่างหนึ่งก็คือแบบ สินบางชิ้นอะเป็นลิปสติกอย่างเงี้ยครับผมให้มาม้าใช้
อ่า
<laughs> คือผมไม่ได้ใช้เพราะว่ามันแดงมากมันดูเหมาะกับผู้หญิงก็เลยให้มาให้แม่ดูว่าแบบแม่ชอบไหม
ทดลองอืม
ถ้าแม่ชอบโอเคติ๊กผ่าน แล้วก็ชอบระดับไหนถ้าเทียบกับอันนี้อะไรเงี้ย คือก็ ไม่ใช่ทุกชิ้นที่เราดูเองก็จะมีแบบอันไหนที่เหมาะกับอ่ะผู้หญิงแล้วก็จะให้แม่ดูอะไรเงี้ยครับใช่ตัดสินยากครับเพราะไม่เคยตัดสินมาก่อน คือยากมากไม่รู้ว่าเราต้องใช้เกณฑ์อะไร แต่ว่าแอบ ก๊อปพี่น้องฉัตรเลย คือผมอะเป็นคนที่เห็นอะไรจาก packaging คือถ้า packaging แบบโหมาเหนือละโอเค ได้คะแนนไปหนึ่งสองเลยคือถ้าสมมติว่าใช้แล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงกับเราอะเราก็จะให้คะแนนเพิ่ม
อืม
แล้วก็พวกส่วนผสมเนี่ยยอมรับว่ายังไม่ได้มีข้อมูลเยอะ เพราะฉะนั้นก็จะนั่งเปรียบเทียบว่าส่วนผสมเนี้ยมันคืออะไรแล้วอันเนี้ยมีมีส่วนผสมนี้เหมือนกัน แต่มีตัวนี้มากด้วย แล้วเวลาทาแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงอะไรเงี้ยครับก็จะให้คะแนนตามการเปลี่ยนแปลงของเรากับ packaging
อย่างผมแหละครับก็ค่อนข้างจะลำบากใจครับเพราะว่าเป็นคนที่ดูแลตัวเองน้อยอยู่แล้วเนาะก็พอมามาเห็นเรียกว่า Product Product ต่างๆที่สุดสัปดาห์ให้มาคือมันเยอะมากแล้วมันบางสิ่งคือเราไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วอย่างผู้ชายเราเราฮะเราใช้ไม่กี่อย่างอาบน้ำมามอยเจอไรเซอร์น้ำตบเสร็จละนอนแต่ว่าอันนี้คือมันมีหลายอย่างมากที่เราจะต้องใช้มีครีมมั่งแบบ sleeping mask มั่งอะไรเงี้ยฮะมันเลยทำให้รู้สึกว่าเออชีวิตเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นั้นนะมันมีอีกตั้งเยอะมากแล้วก็มีหลาย product มากที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยเงี้ยครับ ก็พอลองใช้แล้วเอ้ยรู้สึกว่าหน้าดีขึ้นบางทีเราอาจจะไม่เคยทาใต้ตาเลยไม่เคยทาแบบมาร์กปากเลยอะไรเงี้ยครับพอมาใช้อ๋อมันคือมีแบรนด์นี้อยู่นะมันมีแบบเขาเรียกนวัตกรรมนี้อยู่นะอะไรครับพอมาใช้ดูก็เออได้เป็นกระบอกเสียงของเด็กรุ่นใหม่ละกันบางทีอาจจะรีบร้อนไปทำงานหรือเป็นคนไม่ดูแลตัวเองเลยนอนดึกตื่นเช้าอะไรเงี้ยครับก็เขาเรียกว่าได้เป็นกระบอกเสียงบอกว่าเออคุณต้องดูแลตัวเองบ้างนะแล้วมีผลิตภัณฑ์นี้อยู่นะเหมาะกับเด็กนะราคาไม่แรงมีเป็นของคนไทยต่างชาติอะไรเงี้ยก็สามารถเป็นกระบอกเสียงได้ใช่ครับ
แล้วอยากจะบอกว่าตอนแรกอะคิดว่าเฮ้ยเราจึ้งแล้วนะคือเราเราแบบน่าจึ้งละแต่พอใช้ผลิตภัณฑ์ปุ๊บเอ้าจึ้งได้อีกเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าตัวเองแบบแบบจึ้งแล้วสามารถจึ้งได้อีกนะ
เออ เออ พี่กบกันต่ำ
ก็เข้าคอนเซปต์ไงเขาบอกว่าแบบให้รักตัวเองปี
เนี่ย
ใช่รักตัวเอง
นี้
ตัวเองค่
ครับ
ใช่
ะ
คือเมื่อกี้เมื่อกี้พอถามว่าตัดสินใจยากไหมบอกว่าตัดสินยากกว่าเลือกแฟนอีกอะ
โอ้โห
จริงๆเลือกแฟนยังง่ายกว่า
อ๋อ อย่างแรกเราต้องมีความซื่อสัตย์นะคะ ต้องมีความซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจกับ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่านะ
ลูกค้า
ลูกค้าทุกๆท่าน คือไม่ว่าผลิตภัณฑ์อะไรก็ดี เอ่อ Active ก็ดี Ingredient ก็ดี หรืออะไรก็แล้วแต่อะค่ะ แต่ว่า เหนือสิ่งอื่นใดเราต้องมีความซื่อสัตย์ที่จะผลิตของดี แล้วก็ สมน้ำสมเนื้อสมราคาให้กับประชาชนได้ใช้ค่ะ